สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องๆพักตอน สิบเอ็ดโมงเนาะ
สิบเอ็ดโมงค่ะ แล้วก็เขาทานข้าวแล้วก็มาทานไอศครีม
ได้ ได้ ได้ครับ เดี๋ยวรอ ต้องแอบบอกนะครับว่าโรงเรียนนี้จำนวนนักเรียนน้อยมากนะครับ ยี่สิบ กว่าคนเอง ซึ่งเป็นโรงเรียนอยู่ที่หลังเต็นท์เรานี่เอง ที่จังหวัดพิษณุโลก ชื่อโรงเรียนว่าวัดสว่างอารมณ์ โดยปกติแล้วจริงๆก็ที่บ้านผมก็จะมีการมาช่วยเหลือและสนับสนุนน้องๆประจำอยู่ที่นี่อยู่แล้ว แต่ว่าซึ่งวันนี้ที่เรามาที่นี่กัน เป็นเพราะว่าทางโรงเรียนต้องการคอมพิวเตอร์ให้กับน้องๆ ก็เดี๋ยววันนี้เรามานั่งดูบรรยากาศน้องๆทานข้าว แล้วก็เซตอุปกรณ์คอมเนาะ เดี๋ยวเราไปช่วยกันเซตอุปกรณ์คอมกันก่อน แล้วก็มีกิจกรรมให้น้องๆกินไอติมเล่นๆด้วยเนาะ มาโอเคนี่เป็นไอศครีมครูกุ้งนะครับ ชาไทยด้วย
แต่ห้องนั้นอยู่ปสอง
อยู่ปสอง
ปสองปสองแต่หนูอยู่อนุบาลแล้ว
อ๋ออยู่อนุบาลแล้ว แล้วของเราอยู่ปอะไรครับปหกกินข้าวกันครับ
หลักๆ อยากให้เด็กพัฒนาทางด้านคอมพิวเตอร์
คือเวลาเด็กไปต่อที่อื่นอ่ะคืออย่างน้อยพิมพ์งานพิมพ์
ไม่
Word อะไรบ้างก็คือให้เขาได้ฝึกทักษะไป
วันนี้มีแรงงานเข้ามาเพิ่มอีกทีมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นทีมที่เข้ามาร่วมบริจาคคอมพิวเตอร์ทำให้เกิด สอง เครื่องวันนี้นี่ครับวันนี้เราบริจาคเป็น เอ็ม เอส ไอ สอง เครื่องเลยนะครับ ให้กับน้องๆ ซึ่งเรามีสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับ จากศูนย์ไหน จากที่ไหนนะครับ
เป็นพิษณุโลกนามทองครับผม
นี่
อ่า
<laughs> ไม่งั้นวันนี้จะไม่มีการบริจาค สอง เครื่องแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทางศูนย์ โอ้ห้องคอมพิวเตอร์ ตรงนี้เนาะ คนละเครื่อง อ่ะ อ่ะ นี่ครับ ไม่พอต่อแถวขอเพิ่มได้นะครับ อ่ะ ระวังหกนะครับ ชอบกินข้าวเหนียวไหมครับ อ่ะ อันนี้ข้าวเหนียวเยอะ ไม่เป็นไรครับ